ต้านกระแสไม่ไหว โทนี่รากแก่น ออกมาขอโทษแล้ว หลังทัวร์ลงหนักจนขึ้นอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์เดือดทั้งโซเชียล เมื่อโทนี่รากแก่น ออกมาโพสต์ว่าตนเองเป็นกลางไม่ใช่ฝ่ายไหน โดยในโพสต์จะพูดถึงระบบทุนนิยม อีกทั้งยังฝากถึงเหล่าสามกีบและสลิ่มอีกด้วย โดยงานนี้ทำเอาชาวทวิตเดือดสุดๆ ล่าสุดไม่กี่นาทีที่ผ่านมาโทนี่รากแก่นได้ออกมาขอโทษที่ตนเองได้โพสต์โดยใช้คำที่ไม่เหมาะสม โดยมีข้อความระบุว่า ผมขอโทษสำหรับโพสต์ก่อนหน้าที่ใช้คำไม่เหมาะสม สมควรที่คุณจะไม่พอใจครับ ให้อภัยผมด้วยครับ ผมขอโทษคุณทิมด้วยครับ โดยส่วนตัวผมชื่นชอบนโยบายของคุณทิม ผมยืนยันว่าผมต้องการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ผมไม่เอาเผด็จการและไม่ชอบการใช้ความรุนแรง ไม่ชอบการทำร้ายประชาชน พร้อมระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าพลาดไปแล้วครับ ให้อภัยผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ